สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับรายการ Speed Race Truck นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามเทพนครนะครับแน่นอนบรรยากาศในรายการยังเหมือนเดิมมีการสัมภาษณ์มีการเจาะอูและวันนี้มาเจอกับ All New ตัวใหม่ซึ่งทำสถิติไว้ สิบสามหก ยังไม่เป็นทางการมาสัมภาษณ์เจ้าของรถนะครับแล้วก็สัมภาษณ์คนจูนว่ากล่องดีฟาสวันนี้เขาทำรถขึ้นมาแน่นอนคู่แข่งโดยตรงเขาอยู่ด้านหลังผมทีมหมูหยองอย่างที่บอกว่านั่นคือแชมป์ All New ของงานคิง สิบสามแปด อย่างเป็นทางการกับ สิบสามหก อย่างไม่เป็นทางการ วันที่ สิบห้า นี้เจอกันแน่กับงานล้างตาของ King of Race Truck นะครับบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เข้าไปดูในรายการกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินอยู่ในสนามเทพนครนะครับบางทีเขาก็เรียกว่าเดินดูว่าน้องๆวันนี้ปีนี้ชั่วโมงนี้ทำอะไรกันบ้างแล้วตะกี้เกิดไปเห็นอยู่คนหนึ่ง หน้าแหกมานี่มีแผลเย็บเดี๋ยวไปดูว่าใครนะครับหน้าอยู่ดีๆไปแทกอะไรไม่รู้เหมือนกันอ้าวสวัสดีหมูหยอง
สวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดีครับ โอ้ท่านผู้ชมครับคนนี้เองหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ยคือพี่ข้องใจ
เอ่อ
เอาความจริงเอาความจริงไม่ต้องไปบอกไปลุยกันนักได้
พอดี พอดี <laughs> พอดีไปเอาเรือไป test มาครับ
เจตสกี
เจ็ตสกีครับเอาเรือไป
แล้ว
test แล้วบังเอิญเครื่องมันแรงไปครับก็เลยหงายท้องครับแล้วหน้าก็เลยไปฟาดกับน้ำครับหน้าก็เลยแตกครับ
แต่แต่ที่ได้ข่าวมาบอกว่าลูกน้องทำเขออะไรไม่รู้ฟาดกระบาล
อ๋อไม่ใช่ครับผม
อ๋อ
ข่าวลือข่าวลือ
ข่าวเลยท่านผู้ชมครับ
ครับผม
แข่งรถมานานเคยอุบัติเหตุไหม
ไม่เคยครับ
แล้วลงเรือกี่ครั้งเนี่ย
ก็ลงเรือเนี่ยเพิ่งจะขับได้สามสี่ครั้งเองครับ
นะครับนี่เขาเรียกว่าอาการคันครับท่านผู้ชม
ครับผม
คือพอเราเริ่มคันก็จะจะบอกว่าเริ่มบาดเจ็บ วันนี้หมูหยองวันนี้เป็นงานก่อนงานอุ่นเครื่องท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าสัปดาห์นี้จะไปออกเมื่อไหร่แต่ตอนนี้สัปดาห์หน้า
ครับผม ครับผม
ก็คืองานคิง
ครับผม
อ่าเขาเรียกอะไรนัดล้างตา
นัดล้างตาครับ
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้ว
ครับ
บอกชื่อเลย
ครับ
อีกอูหนึ่งดีฟาสเขาทำขึ้นมาออเดล
ครับผม
สิบสาม สิบสามหกอย่างไม่เป็นทางการ
ครับ ครับ
เดือดร้อนแล้วตอนนี้คุณคุณว่าไง
จักรจี้ครับ
โอ้โหจากจี้
จักรจี้ครับ
เพราะเพราะ
เพราะว่าผมมีสูตรเยอะกว่าเขาครับ
อ๋อนี่คือยังปล่อยไม่หมดเหรอเนี่ย
ยังปล่อยไม่หมดครับ
เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงตอนนี้มีเรียงกันสามคัน
ครับ
สวยๆทั้งนั้น
ครับ
ดูแล้วก็ เครื่องใหม่อะไรใหม่หมดเอานิวหมด
ก็เครื่องเครื่องเครื่องก็เป็น สองพันห้าร้อย ครับขยายเป็น สามพัน ครับตอนนี้ครับก็ตอนนี้กำลังปั้นน้องขับเป็นรุ่นมือใหม่วิ่งในรุ่นมือใหม่อยู่ก็
อ่าฮะ เดี๋ยวนะ
ครับ
นี่มัน
อันนี้เป็นเหล็กครับหุ้มเคปล่าครับเป็นเหล็กครับ
คาร์บอนเหล็ก
คาร์บอนเหล็กครับ
คือคนอื่นเขาลดน้ำหนัก
ครับ
ทวง
แต่ของผมเพิ่มครับ
แล้วแล้วหมอนี่ใครเนี่ยมายืนนั่งยิ้มอยู่เนี่ย
อ๋อนี่คือน้องชายผมครับเป็นตัวขับครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรน้อง
ชื่ออ่อมครับ
อ๋อ
ครับผมปั้นเป็นคนขับคนคันนี้ครับ คนละคันเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมครับทำไมหน้าขาวจังเนี่ย
ครับ
สารภาพมา
นิดหน่อยครับโบ๊ะแป้งครับ
ทีมนี้น่ารักมากปะแป้ง
ครับผม
ก่อนปะไหมเนี่ย
นิดหน่อยครับ
แผนกตัดต่อนะเดี๋ยวไปทำหน้ามันให้ดำให้หมดเลยทั้งสองคนเนี่ยมันขาวกว่าพี่ได้ไงวะ
ครับผมก็
คันนี้ทำอะไรบ้างนะ
ก็คันนี้ก็เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย
อ่า
เดิมทีเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ขยายความจุเป็น สามพัน ครับ
อ่าฮะ
แล้วพอทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวขับของผมมันไม่พอก็เลยปั้นน้องขึ้นมาตอนแรกก็ขับงูงูปลาอยู่ครับแต่ตอนนี้ขับได้เวลาที่เทอร์โบ
อืม อ่า
สามพัน วิ่งอยู่ที่ สิบสองเจ็ด ยางเรเดียนครับ วิ่งเทพนครด้วยครับ
สิบสองเจ็ด
สิบสองเจ็ด ครับคันนี้ครับก็คือเป็นของของเอยางเปอร์เซ็นต์นี่เองก็คือของเอรถของคันนี้
อ้าวคนนี้คนคนนี้ชื่ออะไรนะ
เอยางเปอร์เซ็นต์ครับ
เดี๋ยวพี่ไม่ข้องใจทำไมพวกนี้หน้าขาวกันหมดเลยเนี่ย ฮะ
รอมาพี่
หล่อใช่ไหม คันนี้รถของเอ
ครับผม
สิบสองเจ็ด
ครับผม
ยางเรเดียน
ยางเรเดียนครับ
งานเรเดียนครับ
โอ้น่ากลัวนะเนี่ย
ครับผม
อืมอ่ะอีกคันหนึ่งเลยมานิดนึง
ครับผม
คันนี้รถใคร
คันนี้เป็นรถของน้องไนท์ครับ น้องไนท์
นายอยู่ไหน
นี่ครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึง
อ่าผมไซยาไนด์ครับ
ไหนไหน นะบอกคุณพ่อด้วยว่ามาแข่งในสนามไม่ได้เถื่อน
อ่าครับผมแข่งในสนามครับ
คุณพ่อเป็นตำรวจฝากนะท่านผู้ชม พี่ถามนิดนึง
ครับผม
คันนี้ทำอะไรบ้าง
คันนี้ก็เดิมทีก็เป็นเครื่องขยายความจุเป็น สามพัน เลยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ลูกซิ่งก้านซิ่งทั้งหมดเลยครับก็ระดับ สิบสอง เหมือนเดิมครับ วิ่งไม่หนีกันครับ
สิบสองนะ
รถสองคันนี้ ครับผม สิบสอง ครับ
แต่คันนี้ไม่หลอกลวงประชาชนนะยังเป็นเหล็กอยู่
อ๋อยังเป็นเหล็กอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะไปหุ้มครับ
อ่า อ่ะอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง
ครับผม ครับผม
คันนี้เจ้าของรถใคร
เจ้าของรถน้องอ๋อม ก็คือน้องอ๋อมเนี่ยแหละครับเป็นเจ้าของรถแต่ไปขับคันนู้นครับรถตัวเองไม่ขับครับ
เอาทำไมรถตัวเองไม่ขับ
รถตัวเองไม่ขับไปขับคันนู้นครับ
เพราะ
ครับก็คันนี้จะปั้นอีกคนนึงเป็นคนขับครับแต่ว่าคือ เดิมทีจะเป็นคนขับคันนี้แหละแต่ทีนี้ก็เลยคนนั้นไม่มีคนขับรถคันนั้นไม่มีคนขับก็เลย สละสิทธิ์ให้
ข้องใจ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นช่วงนี้หมูหยองเนี่ย
ครับผม
ดัง
ก็
ได้ข่าวที่อู่นี่คือ
<laughs> ก็มัน ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงดังแต่พอดีผลงานเรามีผลงานในสนามด้วยครับพอดีเรามาวิ่งอย่างเงี้ยเราบางทีเรามาวิ่งอย่างเงี้ยเราเพื่อนๆหรือพี่ๆมาเห็นผลงานอย่างเงี้ยก็เลย ไว้วางใจกันเอารถเข้าไปให้ทำที่อู่ครับ
ฝากเด็กๆนิดนึงคนที่ไปซิ่งข้างนอกที่อยากให้ฝากนิดนึงว่ายังไงคือให้กลับมาวิ่งในสนามให้มาทำรถแบบ
ครับผมก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เวลาแข่งก็ขอให้มาแข่งในสนามครับอย่าไปถนนเถื่อนเลยครับเพราะว่ามันอันตรายครับหนึ่งโดนตำรวจจับสองอันตรายไม่รู้จะชนกันตอนไหนครับบางทีคันหน้าเบรกคันหลังยังไม่รู้ว่าคันหน้าเบรกชนกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดือดร้อนครับแข่งในสนามดีกว่าครับมันกว่าเยอะครับ
ท่านผู้ชมครับ บรรยากาศของการแข่งในสนามเนี่ยสนุกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเต็มที่มีกติกาแล้วก็ไม่มีเถื่อน
ครับผม ครับผม
นะครับฝากยังไงฝากก็อย่างที่บอกว่ามาแข่งในสนามแล้วก็ฝากคุณตำรวจด้วยนะครับ
ครับผม
ถ้ารถเขาสวยเขาซิ่งแต่เขาไม่ได้แข่ง
ครับ
อย่าจับเขาเลยเพราะว่าหมูหยองเนี่ยรักตำรวจ
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกับน้องๆคนอื่นครับกับรายการ SpeedRaceTruck ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ